สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำวุ้นกะทิฟักทองเชื่อมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีฟักทองเชื่อม 150 กรัม ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ กะทิ 500 กรัม น้ำสะอาด 250 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำฟักทองเชื่อมก่อนนะคะ ทำฟักทองเชื่อมเสร็จแล้วเราก็มาเตรียม วุ้นนะคะ อันดับแรกเราจะเอาน้ำใส่ลงไปก่อน น้ำ 250 กรัมนะคะ ซึ่งเราจะผสมกับ กะทิ ลงไปด้วย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปแช่วุ้นไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ให้วุ้นอิ่มตัวก่อนแล้วค่อยเอาไปต้มไปเคี่ยว ใส่วุ้น ใส่น้ำตาลทราย 100 กรัม แล้วก็เกลือป่น คนเรื่อยๆไม่ให้ วุ้นติดก้นหม้อ คนจนวุ้นสุก จน ให้น้ำตาลละลายเกลือละลาย เสร็จแล้วเราก็ใส่ฟักทองเชื่อมลงไป ฟักทองที่เราเชื่อมไว้แล้ว150 กรัมหรือตามชอบ เสร็จแล้วก็ คนต่อไปให้ทุกอย่างเข้ากันดี ก็ปิดไฟยกลงก็ไปเทใส่พิมพ์ใส่ถาดที่เราต้องการค่ะ ก็จะได้วุ้นกะทิฟักทองเชื่อมอร่อยอร่อยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วค่ะเราก็ใส่ฟักทองไปเลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ วุ้นกะทิฟักทองเชื่อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ